เอ๊ะ สามชานะครับสามชาหน่อย <laughs> โอ้ ถึงที่หมายแล้วครับพี่น้อง สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ โอ้เมื่อวานนี่หยุดงานโอ้สวัสดีเสียนุ้ยอีกรอบครับ
เอาสวัสดีครับ โอ้โห้
โอ พี่ใหญ่ของผม
มาเจอกันอีกแล้ว
มาเจอกันอีกแล้วครับ
โอ้โห
ขายอีแตนขายดิบขายดีครับช่วงนี้ <laughs> ขายดิบขายดี มาเจอกันอีกรอบครับเมื่อวานฝนตกหนักครับพี่น้องพายุเข้า เลยไม่ได้เกี่ยวครับเมื่อวานน้องเอารถขึ้นไปปรับแต่ง เดี๋ยว ไปดูข้างบนครับ
กลิ่นญี่ปุ่นยังไม่ทันหายเลย
โอ้กินนี่กินกินญี่ปุ่นยังไม่หายบ่
ยังไม่หายเลย
<laughs> อะ ทำอะไรบ้างครับจอดเมื่อวานนี่
ต้องเปลี่ยนสายพาน
เปลี่ยนสายพานสายพานอ๋อคอน่ะ
ครับมันหมุนเอง
อ๋อเปลี่ยนเสื้อยาวมาบ่
ยาวก็ยาวเกินนี้
ยาวเกินอีก ให้ตายสิ
ไม่หรอกมันก็คนละนิ้วนั่นแหละพี่
อ๋อ
นั่นมันร้อยร้อยสิบเก้านี่มันร้อยยี่สิบแต่ดูไปเหมือนกับมันยังไงไม่
อืม
อุ้มในเบ็ดเสร็จนี่กี่ตันเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่ดูเลย มันจะมาสองตันสองตันสองได้
อ๋ออันนี้ถอดได้เลยบ่
ครับ
อุ้ยแจ๋ว <laughs> อย่าแต่อย่าลืมไว้ที่บ้านแค่นั้นเลยเนาะ
<laughs> ลืมกุญแจมาอยู่พี่
<laughs> เจอะไร
เจ็บเลยเจ็บ
อ๋อ
แต่เอา เอามาแล้ว มาสองตัวไหม สองตัว
เดี๋ยวมาดูด้านบนหน่อย โอ้ย
โอเคญี่ปุ่น
ใส่ขึ้น
ถึงเลย
กิ่งญี่ปุ่นยังอยู่เลยพี่น้อง
เอากุญแจมาขอ ว้า
เดี๋ยวเรามาดูด้านบนหน่อยว่า สูตรเขาใส่ท่อได้ใส่ท่อยัง ท่อเขาตั้งอ่ะเนาะแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ จังซี่เลย
เขาสวมแบบนี้เอง
ครับ
อ๋อนั่นทำเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนั่นน่ะ
สวมจาก
เหมือนจำปาบ่
จำปา ครับจำปาจำปี
อ๋อจำปีจำปา
ตัวยึดเลย
จำปาจำปีอ่ะคือกัน
แดดแรงครับผม
แรงกระเดา <laughs> งูขึ้นมาตายโอ้ยอมเลยงู
งูน่ะ
ครับ
อ๋อวันนั้นน่ะ
ตรงนั้นเลย
อ๋อเห็นอยู่นะ
เฮ้ยอุ้มใหญ่กันนะ ดูเล็กดิ
ใหญ่
ใหญ่นั่นนี่เนาะ
ใหญ่
ใหญ่เลย
สองพันห้ามั้ง
เฮ้ย มีของแต่งด้วยบ่
หืม
เนี่ย
โอ้มันเชื่อมใส่เมื่อวานผมกลัวมันมัน้จะงอนั่นก็เลย
โอ
เออ
สคันจะนับเลย
นี่
<laughs>
ดูก่อน
เอา
อ่ะเดี๋ยวมาดูน้อง ประกอบครับผม
โอ้ ทำตัวเดือย ล็อกไว้อย่างดีเลย
ข้าว
นี่ครับ ทำเองทุกอย่างนะ ตัดตัดใบเกลียวออกแล้วบอก
ครับตัดเอาแล้ว
อืมเนี่ยครับที่
ไอ
มันหวานข้าว
เราเราเราใส่ตัวหูพับไม่ไม่ไม่ได้อะ
ไม่ได้พี่มันจะจะติดข้าง
อ๋อ ถ้าใส่หูพับได้นะเหมือนของเกษตรอ่ะ
อืมง่ายเนาะ
เวลานี่ก็ ดึงดึงขึ้นแล้วก็พับลง
ครับ ปรับแต่งเรื่อย
ข้าวข้าวตั้งเยอะแล้วยังมีอีก <laughs> มีกลิ่นอีก
ๆ
อะไรงูงูตายอ่ะ
ครับงูมันตาย
อ๋อ
<laughs> กี่ไร่ครับตรงนี้
สิบเอ็ดไร่ครับ
สิบเอ็ดไร่ เจ้าเดียวบ่
เลอร์มาจากไหนเนี่ย
เจ้าเดียว
ฮะ
<laughs> เด็กออยเลอร์ครับ
อ๋อ เอา เดี๋ยวไปชมตอนเกี่ยวครับ เยอะแยะเลย
แล้วเราต้องสักต่อ
นะ
สักต่อ
นั่นไงสักก็
ฮัลโหลครับ
ก็ถอยเอา
ในที่ว่านาลอกอ่ะ
ต่อ อืม
นู่นพี่
นี่
สองนา
นานี่นาลอก
ไม่ไม่ถัดไปเนี่ย
เอาถัดไปนี่นะ
ลึกๆหนึ่ง ไก่ลึกๆหนึ่ง
ลงได้ไหม
ฮัลโหล
ที่มันเดินขึ้นอยู่เลย
เดินแย่ดูเมื่อเช้า
ครับ
แข็งดี
งานพี่คุณเจ
สี่แยกไอ้สี่แยกกระ อำเภอกระสังหรือว่ากระสังพี่ อ๋อพี่อยู่อำเภอกระสังเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ
ยังไม่ได้ขึ้น ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้น
ไป
งานยัง
ผมอยู่ที่ถึงสี่แยกกระสังอยู่บุรีรัมย์
ก็ได้มั้ย ไม่ต้องออก
เอาหลังจากลงเกี่ยววันแรกนี่อะไรบ้างครับที่ต้องปรับปรุง มีอะไรบ้าง
ผม ไปยกเกลียว
พี่พี่ที่
ข้างหน้าขึ้น
อ๋อนุนนุนนุนเกลียวเกลียวดันขึ้นหน่อย
ครับ
ผม
ครับ
แล้วก็ แต่งพวกมาลงมาเล่ที่มันหลวมๆหน่อย
ครับ แล้วแล้วพวกระบบน้ำมันที่มันเป็นนะ
น้ำมัน
วิ่งวิ่งกลับมาคุย
ก็ยังไม่ได้ทำเลย
ยังบ่
ครับ
มาคุย
อ๋อ
ลองดูก่อนนะมันจะเป็นจังไหน
ลองดูก่อน ลองอีกแล้วครับ
ใช่ใช่
<laughs>
จ้า
ลองอีกแล้วอ่ะ
อืม
ต้องรอดูก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วหรอเนาะ
พี่วิ่งออก
วันนั้นเราลงตั้งสองสามคณาไม่เป็นไรเนาะ
ครับมัน
เข้าถนนถนนหลักถนนหลักก่อนอะมันจะมีแยกไฟแดง
ผมว่า น่าจะกรองมันตันนั่นเลย
กรองตันเนาะ
หลักถนนใหญ่นะ
ครับ
อืมใช่ใช่
ก็พี่บอกว่าแยกกระสังกระสังมันมีแยกกระสังบุรีรัมย์เลยพี่ไม่ได้บอกแยกอำเภอกระสัง อืม
โอ้นี่ระบบถ่ายข้าวนะพี่น้อง
ใส่น็อตนะ
แจ๋วแจ๋ว
ใช่วิ่งเส้นเข้าบุรีรัมย์อ่ะ
ลงงั้นเหรอ โอเคโอเค
ไปลงนั่นก่อนปะ
ก็เดินไปลงไม่ได้ลงตรงนี้
วิ่งเส้นเข้าบุรีรัมย์อ่ะมันเอ่อไปเลยฟาร์มหมูไปหน่อยอ่ะมันจะมีรถจอดอยู่
อ๋อ เดี๋ยวไปลงฝั่งโน้นนะพี่น้อง
พี่เอาน็อตให้ผมหน่อยน็อตน็อตตรงนั้น
รถตรงไหนครับ ตรงไหน
น่ะต้องเบาะเลย
เลยฟาร์มหมูมาประมาณครึ่งกิโลอ่ะ
ข้างล่าง
ยัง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 
โอ้ไทยประดิษฐ์ครับ
ไอพี่จะเห็นรถอีแตนสีไอ สี สีใบตองอ่ะจอดอยู่หน้าอยู่
เอาไอ้ผูกนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่แกว่ามัดอะไรไม่รู้แต่เผื่อมันจะอยู่ไหมแกว่างั้นเก็บไปก่อนก็ได้
หน้าบ้านกับรถกระบะนั่นแหละ
มาเตะ
แล้วตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ตรงเอ่อ
ใส่แล้วพี่นี่เลย
อ๋อ
ซ้ายมือ
งั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้
งั้นเชื่อมตัวเมียติดไว้เนาะ
ครับ ครับ ไอพี่พี่พี่จดเบอร์อีกเบอร์หนึ่งก็ได้
อ่ะเดี๋ยวรอ <coughs> เดี๋ยวรอ
ศูนย์แปดห้า
มาชมน้องตอนเกี่ยวนะครับ พร้อมแล้วพี่น้อง ลุย
เก้าเก้า อ่าเดี๋ยวเราไปชมครับ แค่ลงลงตอนการเกี่ยวครับ ดูแล้วนะครับผม
แดดออกจ้าแล้วครับพี่น้องตอนนี้ โอ้ ร้อนเลยครับ <laughs> โอ้ลมแรงมากเลย โอ้ ลมหม้อน้ำครับ เป่าดีมากเลย แจ๋ว โอ้ฟางออกเป็นเส้นดีครับ โอ้ข้าวข้าวออกดีมากเลยข้างบนพี่น้อง ข้าวไหลดีมากเลยครับ โอ้โห ถือว่าคล่องดีครับตู้นี่ ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง ก็ยังติดคออยู่หน่อยๆครับ ติดปากเนาะไม่ใช่ติดคอติดปากครับ น้องก็ยกเกลียวแล้วนะครับ เบาเนาะ เสียนุ้ยบอกว่าตู้เบาดีมากเลยครับ ปีหน้านี่ต้องหา เอ่อซื้อรถเก่าๆมาให้บิวแล้วครับนี่ <laughs> เนี่ย อายุยี่สิบสองปีครับทำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับพี่น้อง โอ้คุณพ่อครับ คุณพ่อนี่ตามเช็คดูอาการรถตลอดครับผม ตรงไหนไม่ดีคุณพ่อก็ เช็คดูตอนเกี่ยวนี่เลยครับให้รู้เลยครับว่าข้าวออกหรือเปล่าถ้าข้าวออกก็ ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงต่อไปครับ อ่ะคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้น่าจะไปปิดพัดลมอีกครับ เปิดพัดลมไว้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อ เดี๋ยวไปดูคุณพ่อครับ อ๋อน่าจะลดลดลมอีกครับพี่น้อง
ไปก็ลงเอา
นี่ครับน้องนุนนะเมื่อวานเนี่ย นี่ครับนุนมาประมาณ เท่าไหร่เนี่ย ครึ่งนิ้วป่ะ
เดี๋ยวเชื่อมตัวแยกก่อนแยกมันหัก
ฮะ
ตัวแยกมันหัก
เด็กหลุดป่ะ
ครับมันหักเชื่อมไม่ได้ดู
อ๋อ จัดไปครับโอ้ตู้ตู้เบาดีมากเลยพ่อ ตู้เบาดีมากเลย
มันยิงเตลิดนะพี่
ฟางนะน่าจะเอาดัดเลยบ่
ดันแล้ว
ผมตัดเอาไว้ปลาย
อ๋อ
เป็นไร
ตัวแยกมันหักเลย
อ๋อเราเอาไปเชื่อมไหมเนี่ย
ครับที่ทำใหม่
อืม
ตู้เบาเครื่องเบาครับแจ๋วเลย แบบนี้ก็ช่วย save น้ำมันได้เยอะเลยนะ
จวดเลยนะ
อ๋อนี่ตัดนี่ออกบ่
จ้ะตัดลาย
อ๋อนี่ฟางน่าจะพอดีแล้วนะเมื่อกี้
ช่องมันต้องดามหน่อย
อืม
ไม่ได้ดาม
แจ๋ว
โอ้ สรุปแล้วก็คือเครื่องยนต์ปกติแล้วเนาะ ก็
น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับ
เดี๋ยวมีปัญหา
เรื่องระบบน้ำมัน
เชื่อม
ก็เหลือแต่
เดี๋ยวต่อครับ
เปลี่ยนกรองตัวนี้ เอาตัวนี้ไม่ต้องรัดบ่
เอาให้มันหลุดอย่างนี้
ร่วงว่าน็อต
น็อตตัวเมียหาย
น่ะ
สองตัวเลย
เป็นไรหรอกเลยนะ
อืมไม่ตกหรอก <laughs> แจ๋วครับแจ๋ว
เครื่องได้แล้วเนาะ
เครื่องได้แล้ว
เมื่อเมื่อวัดก่อนนี่
ยังมี ขัดขัดข้องนิดหน่อยครับ
เอ่อน้ำมันนี่เดินไม่สะดวก
อืม
ช่วงล่างเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
โอ้เจ๋วเลยเนาะ
<laughs> แม่นบ่ครับ
เออ
สองร้อยเนาะ โอ้ช่วงล่างสองร้อยนะ
ใช้ปั๊มอะไร
ถามผมบ่ครับเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมจะตอบถูกไหมเนี่ย <laughs> ปั๊มไดกินเบอร์ยี่สิบสามครับผม
โอ้ยี่สิบสอง
สองบ่ให้ตายสิ
อืม ยี่สิบสองขับสองร้อยเนาะ
อ๋อ
ยังขับได้เนาะแรง
มันแตกต่างตรงไหนครับสีนี้ยี่สิบสองยี่สิบสามนี่สังเกตตรงไหนอะ
เออยี่ยี่ยี่สิบสามก็ น็อตเบอร์สิบเจ็ด
น็อตตรงไหนครับ
เนี่ย
อ๋อน็อตน็อตฝานี่นะ
เออ
อ๋อต้องเบอร์สิบเจ็ดเนาะ
นี่นี่ เขาว่างั้นนะ
<laughs>
ถ้ายี่สิบสองเนี่ยเบอร์สิบสี่ มันจะเล็กกว่ากัน
ถ้า ถ้ายี่สิบสองนี่เบอร์สิบสี่
อืม
น็อตนี่นะ ใช่ไหม
เอ๊ะน็อตใหญ่นะนะเออ
อ๋อน็อตนี่นะ อ๋ออ๋อตัวนี้เบอร์สิบสี่น็อตนี่ ใช่ไหมครับพี่น้อง
อืม
ถ้าผิดถูกก็ขออภัยนะครับ ใครทราบก็คอมเมนต์มาได้ครับแบ่งปันความรู้กันไป
เออ อืม
ปั๊มไดกิน
เอา เดี๋ยวคงจะได้ชมกันอีกสักพักหนึ่งว่าเดี๋ยวต้องเอาไปเชื่อมก่อน
เชื่อมัน
ครับ
ยี่สิบทีครับคลิปนี้ก็
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
หยุดเป๊กก่อน
ผมก็ <laughs> ผมก็หยุดเหมือนกันแหละ
สปอนเซอร์โฆษณาหน่อย นี่ครับ เอายังไงก็เดี๋ยวติดตามคลิปตอนต่อไปครับผม คลิปนี้จบไว้ที่นี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่ได้หลายๆคลิปนี่
อืม <laughs>
อืมใช่
<laughs> น้องพี่คนดูตัวไหนผมเห็นนุ่มนับนับไปน่าจะเก้าหมื่นกว่านะ
โอ้จริงนะ
ครับ
ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนี่
เยอะนะมีแต่สองหมื่นกว่า
บอก โอ้โหแจ๋วเลย
สองหมื่นกว่าเยอะเลยหลายคลิป
เอฟ ซี น้องสายันเยอะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยเนาะ
ครับ
ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหมครับ
ครับ ฝากอันเอาสปอนเซอร์มาให้
<laughs> สปอนเซอร์เอ็มร้อยบ่เออสักขวดสองขวดนะ ถ้าคนละขวดนี่ได้เยอะอยู่เลย
ได้เยอะ
<laughs> อ่ะฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามน้องเนาะฝากไว้ด้วยครับเด็กรุ่นใหม่ครับผม เครื่องมือไม่มีครับแต่สร้างรถเกี่ยวได้ขนาดนี้ก็โอ้จวดครับพี่น้อง ต้องยอมครับน่าชื่นชมครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ